นมัสการครับหลวงพ่อครับ
ว่าไงโยม
คลิปนี้อาจจะเป็นการพูดไทยนะฮะคลิปนี้ก็
นมัสการครับ
พอดีมาตามตัวเลขหลวงพ่อ
เอา
หลวงพ่อเว้าดังๆนี่เด้อหลวงพ่อเด้อเว้าดังๆเพราะปกติแล้วเพราะว่า กล้องมันดูดเสียงบ่ค่อยดีปานใด
งูเดียวข้างบนเอาไปเลยวิ่งไปเลย9 กับ 0 9 กับ 0 ข้างบน
ปกติแล้วเลขหลวงพ่อนี่ ให้ได้ยินชาวบ้านเขาเจ้า ซาเขาเจ้าเลื่อนี่ว่าเลขวิ่งบ่เคยพลาดแม่นดีบ่หลวงตา
ไม่พลาดไม่พลาดเลยไม่เคยพลาดเลย
เคยปกตินี่ให้วิ่งงวดละจักตัวครับ
วิ่ง2ตัวจะมาตัวเผลอมา2ตัว
โอ้งวดที่แล้วปู่ให้วิ่งตัวใดครับ
วิ่ง1ก็วิ่ง2
วิ่งหนึ่งกับวิ่งสองอ้าวมัน เข้าทั้งบนทั้งล่างหมดตัวนั้นมันเข้าเบิดตัวนั้น
เข้าทั้งหมด
โอ้ เอาเป็นอย่างอันปู่คือบอลให้เลขจับคู่บัดนี้คือให้แต่เลขวิ่งสาเหตุ
โอ้จับคู่ไม่ได้รักมันพลาดแต่เกิดมันพลาดไปญาติโยมมันก็จะบ่นเอา มาตัวเดียวนี่แนะมันตัวดีนักละตัวเดียวเนี่ยแต่คนมีเงินก็วิ่งเอา วิ่งได้น้อยก็ได้น้อยก็ได้น้อยวิ่งมากก็ได้มาก นะ แต่จะให้ข้างล่างอีกข้างล่างงวดนี้มีศูนย์ ศูนย์อีก ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเผลอ
เอาไอ้เลขวิ่งของหลวงตานี่ แยกเป็นบนเป็นล่างบ่
ไม่บนน่ะมัน9 กับ 0
บน9กับ0
และข้างล่างก็ได้0เผลอมันจะออกทั้งบนทั้งล่างทั้งศูนย์บนศูนย์ล่าง
โอ้ศูนย์บนศูนย์ล่างครับ นั่น ปกตินี่คันสมมุติว่า เลขวิ่งนี่หลังจากที่เลขออกแล้วนี่จักมือครับหลวงตาค่อยได้
ก็ประมาณ 6-7 มื้อเนี่ยได้
6-7 วัน ก็จะได้มาใหม่
6-7 วันจะได้มาใหม่
ผมจะว่าให้ว่าเลขเข้าตลอดเนาะหลวงตาเนาะ
เข้าตลอด
จังว่าผมสืบหาอยู่สินี่ว่าหลวงตาอยู่จังไดสินี่อยู่ไสสินี่ก็พอดีได้มีโอกาสได้มาพ่อหลวงตาก็เป็นโอกาสอันดีก็จะได้นำเสนอตัวเลข อันให้ FC อันนี้ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่เด้อนี่หลวงตาขออนุญาตถ่ายคลิปส่งให้ FC เบิ่งเด้อ
เอา
สำหรับเลข วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องไปนั่น วิ่งไปเลย2ตัว2ตัวนี่ถ้ามันได้ตัวหนึ่งมันเราก็มีทุนได้กำไร
ครับ
ถ้าเข้า2ตัวอย่างเมื่องวดที่แล้วเนี่ยเข้า1กับ2ก็มีกำไรเยอะ
ครับ
นั่นแหละ
มันเข่าสองตัวได้งวดบางหนึ่งเนาะ
บางทีมันก็เข้า2ตัว นะบางทีมันก็เข้าตัวเดียว
ครับ ครับ
บางทีมันก็ทั้งบนทั้งล่างมันมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ด้วย อย่างงวดเนี้ยอาจจะศูนย์อาจจะมีอยู่ข้างล่างด้วย
งวดนี้ศูนย์อาจจะมาอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างด้วยศูนย์น่ะ
ครับผม ข้างล่างนี่ให้ตัวเดียว
ตัวเดียวศูนย์
ข้างบนให้สองตัว
ข้างบนให้2ตัวข้างล่างให้ตัวเดียว
คือ9 กับ0
9กับ0ข้างล่างให้0
ข้างล่างให้0ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยตัดไปเลย
โอ้ ครับผม นี่ครับพ่อพี่น้อง FC ครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางได้ครับสำหรับเลขหลวงตา ให้ว่าเลขวิ่งเพิ่นบอกเคยพลาดนะครับนี่คือ พยายามตามมาอยู่แต่ว่ามีมื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาพบว่ากับหลวงตาพอดีก็เลยได้นำเสนอว่าเลขเนี่ย วิ่งนี่งวดนี้ตัวใดอาจารย์เพิ่นกายินดีสิให้แนวทางสำหรับ หลายท่านหลายคนที่กำลังมองหาสำหรับตัวเลข ที่สิเอาไปประกบอยู่นะเอาไปประกบก็ได้นะครับเป็นเลขวิ่ง เพราะฉะนั้นก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับทางช่อง ให้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิขออนุญาตเขียนให้พ่อพี่น้อง FC ได้ รู้ชัดๆนะครับบางท่านบางคนฟังเสียงก็สิอาจสิบ่ค่อยชัดเจนปานใด อันนี้คือสูตรวิ่ง เห็นแล้วบาด
มันเผื่อเนี่ยมันจะเข้าเนี่ยเผื่อตัวนี้มันจะวิ่งลงมานี่ด้วย
ครับผม ไอ้สรุปนะครับ หลวงตาเพิ่นกาย วิ่งนะครับวิ่งเป็นวิ่ง วิ่งบนนะครับวิ่งบนเป็น0กับ9วิ่งล่าง0ตัวเดียวนะครับบนให้2ให้2ตัวล่างให้ตัวหนึ่ง เขาลองเอาไปหาตัวจับตัวนั่นเบิ้ง นะครับคาเทีย
เข้ามาตลอด
มีโอกาสได้โชคได้ชัย
เข้ามาตลอด
สำหรับเลขหลวงตาเข้ามาตลอดนะครับ ต้องแจ้งพ่อพี่น้อง FC กันว่าเลขหลวงตาเข้ามาตลอดอันนี้ก็บ่แม่นว่า ชักว่าอันนี้บ่แม่นว่า แนะนำให้พ่อพี่น้องเล่นการพนันเด้อแต่ว่าเพียงแต่ว่า เฮานำเสนอให้ไปเป็นแนวทางให้ไปเปรียบเทียบกันเบิ่งกับหลายๆสำนักว่ามีโอกาสเปลี่ยนไปได้บ่นะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งถูกผิดก็อย่าว่ากันครับ แต่ว่า เว้าซื่อๆว่าเลข หลวงตาเพิ่นนี่ เข้ามาตลอดไอ้วางสั้น ฟังคำยืนยันจากปากหลวงตาเลยว่าเข้ามาตลอดเนาะหลวงตาเนาะ
เข้ามาตลอด
เข้ามาตลอด ไอ้ว่าเป็นสูตรหรือเป็นเลขฝันหรือจังไดครับหลวงตา
เป็นสูตร
เป็นสูตร โอ้เป็นเลขสูตร ฮะนี่ให้ว่าเป็นเลขสูตรเด้อพ่อพี่น้องเด้อ นี่ครับเดี๋ยวเอียงกล้องให้เบิ่งคักๆก่อน สูตรวิ่งบน0กับ9สูตรวิ่งล่าง0ตัวเดียว ซึ่งบนกับล่างได้ตัวเดียวกันบัด0 0บน0ล่างวันต่อไป
เนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้วิ่งตัวละหมื่นก็วิ่งตัวเป็นแสน
ครับ
อ๋อ
วิ่งตัวเป็นแสนนะ
ครับ
เขาได้ตวงเขาก็มีกำไรแล้วแสนนึงเขาได้ดอกๆแล้วได้แล้ว
คือขันบ่มักโลภเนาะ ขันบ่มักโลภมันบ่หลวงตา
นั่นแหละ
ขันเฮา เรียนสไตล์สูตรวิ่งนี่ก็ที่ เอาง่ายๆว่ามันมีโอกาสหลายกว่ากันบ่
มีโอกาส
ครับ
บางทีสองตัวมันอาจจะพลาดได้นะ พลาดได้
ครับ
เคยทำสองตัวเคยทำไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำอยู่แต่นี่มันไงนะมันพลาดมากกว่าที่มันจะเข้า
ครับ
และอย่างมันเยอะ บางคนเขาก็ท้อโอ้จะหวยเป็นศอกๆเลย ไม่เอาละไม่เอาดีกว่า เอาแบบนี้ตัวเดียวไป ใครจะเอาไงก็นั่นแหละได้
อืม
โดยมากเนี่ยคนที่มีตังค์เขาจะเล่นแบบเนี้ย
ครับ
ไม่ไปเล่นอย่างอื่นละ เล่นวิ่งเอาพอ คนไม่โลภนะ
ครับ
ถ้าโลภก็ไม่รู้จะพูดยังไงถูกนะ <laughs> คนดักได้ <laughs> อยากได้100เป็น200อยากได้200เป็น400เนี่ย
ครับ
บางคนมันโลภมันก็ยังว่าเนี่ย เนาะ
ครับ
ถ้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ได้เลยเนี่ยถ้ารู้จักว่าจากนั่นน่ะ ไม่ใช่ว่าจะขาดทุนหรอก บางทีเล่นไป20,000 30,000โอ้ตายกันหมดไปแล้ว20,000 30,000
ครับ สมมติเราวิ่งศูนย์วิ่งศูนย์มันจะมาบนล่างนี้มาบนสองตัวล่างสองตัวเราก็ได้ศูนย์อีกทีนี้
ได้
ครับได้เพิ่มเป็นสี่ตัวเนาะ
เนี่ยอย่างเมื่องวดที่แล้วเนี่ยเมื่องวดที่แล้วหลวงตาน่ะบอกกง แค่อะไรมาบัง
ครับ
เห็นก็เห็นแล้วนะ เห็น6นะกลายเป็น5โอ้ยตายตายตาย
ครับ
แค่6จริงๆเนี่ยโอ้ย วันนี้มันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอีกกันแหละ
ครับ
เอาบัดนี้ สิถามหลวงตาวาจั่งซี้ ในกรณีได้เฮาได้หลักวิ่งแล้ว หลักนี่นี่ หลวงตานี่พอกำหนดได้บ่ว่าสิเป็นหน่วย10หรือร้อย
กำหนดไม่ได้
กำหนดบ่ได้
ไม่ได้หรอกกำหนดไม่ได้เพราะเสือมันมาได้ ทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเนี่ย
ครับ โอ้ก็เลยกำหนดบ่ได้
ถ้ายึดหลักไปปั๊บเนี่ยถ้าไปพลาดเขาก็ด่าอีก
ครับ
อืมครับ
ครับ
แต่เราปล่อยลอยไปเงี้ยแล้วแต่เขาจะไป เล่นตัววิ่งอย่างเดียว
ครับผม
เขาไม่ต้องไปอย่างตัวเนี้ย ถ้าศูนย์เนี่ยได้ สับไปสับมาได้
ครับ
แต่ศูนย์เนี่ยสับไปสับมาเอา ไว้หน้าไว้หลังแล้วแต่มันก็หลายหางอีกกันแหละ
ครับ
มันก็ถ้าคนเล่นๆหนักๆก็ 2,000 3,000 นะ
ครับ
มันถึงได้เป็นอย่างเงี้ยถึงได้บอกปล่อยไปเลยศูนย์ตัวเดียวใครจะไปไงก็ช่างได้ตัวเดียวพอ เอาตัวเดียว
บัดนี้เป็นจังซี่บัดนี้หลวงตา มีตัวมักในใจที่สิมาจับคู่กับมันบ่นี่ระหว่างศูนย์ศูนย์ล่างเนี่ย
ก็มีตัวเดียว คือ2 กับ 5
โอ้เป็นไปได้มี2กับ5นั่นเห็นบ่หั่น มี2กับ5
จะมีถ้าจะมาก็มาตัวเนี้ยสองตัวเนี่ย
ตัวจับคู่นะ
นั่นแหละ ตัวอื่นไม่มี
ตัวจับคู่ก็มี2กับ5
ตัวอื่นก็ไม่มี
ครับผมตัวจับคู่มี2กับ5เทิงๆเนี่ยบัดนี้หลวงตาสิเอาตัวใดมาจับคู่กับมันพ่อสิหามาได้บ่
ก็ว่าจะเป็นตัวเนี้ย
ด้านบนเนาะ
ล่างเนี่ยเป็นตัวเนี้ย
โอ้ล่างน่าจะให้ว่า
น่าจะเป็นตัวเนี้ยเนี่ย
โอ้20เนี่ย แต่ว่าในส่วนบนนี่มีตัวมาจับคู่ให้บ่ครับหลวงตาครับ
ไม่มีมันจะไปจับ
มีตัวมักบ่
ไม่มีตัวมักหรอก
โอ้จะบ่หาตัวมาจับคู่คือจังด้านล่างนี่นะแต่ว่าถือผิดกับบ่ว่าดอกเพราะว่าหลวงตาเน้นแต่เลขวิ่ง นะแต่ว่าบ่เพิ่นว่าคันสมมุติว่าหลวงตา สิจับคู่นี่สิเอาตัวใดมาจับคู่กับมันระหว่าง0กับ9นี่สิเอาตัวใดมาจับคู่เข้าคู่
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้ก็ตัวเนี้ย
ครับผมสิหาตัวใดไปจับคู่
ก็มี5 กับ
กับมัน
6
มี5กับ6อยู่ด้านบนด้านบนนี่มี5กับ6เนาะหลวงตาเนาะ
จะมีก็มีนั่นแหละ5 กับ 6เท่านั้น
มี5กับ6เนาะอันนี้คือตัวเอาที่เอามาจับคู่
นั่น
ในกรณีว่าคันสมมติว่า5นี่ก็50หรือ05จังสิบ่5 5 9 9 5จังสิบ่อาจารย์อันหลวงตา
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ก็เผลอหวยเผลอตัวนี้จะกลับมาแล้วเนี่ย
6 โอ้ตัว96เนี่ยมีโอกาส
หวยจะเข้ากลับมา เพราะหวยตัวนี้นะ
ครับ
มันยังไงไม่รู้มันไปกระทบกับเขาไม่อยากพูดไปกระทบกับเขาเนี่ย
ครับผม
ของเราได้มาแล้วไปกระทบกับเขา
ครับ โอ้เปลี่ยนสั่น
แต่ตัวเนี้ยแน่นอน สองตัวเนี่ยแน่นอน
ครับ
โอ้ยมังงวดที่แล้วทำไมถ้าว่าโอ้ถ้าถ่ายไปก็โอ้โห ทั้งคู่เลยมาทั้งคู่
ครับ อืม เอาเดี๋ยวผมสิไปอธิบายให้ FC ฟังดอก
เอา
แต่ว่าให้ว่าหลวงตาเน้นคือเน้นวิ่งอย่างเดียว
เน้นวิ่งอย่างเดียว
แต่ตัวที่ให้มาจับคู่นี่คือ บ่มีความแน่นอนดอกแต่ว่าก็คือให้มาซื่อๆ
มันมี นั่นแหละก็ไม่แน่นอน
ว่าเป็นตัวมักวันต่อไป
นั่นแหละ
เป็นตัวชอบนะครับ ด้านล่างนี่ก็เด่นวิ่งมา0แต่ว่าตัวที่ชอบที่เอาจะมาจับคู่คือ2กับ 5แต่0ล่างเนี่ยมีโอกาสมาแน่นอน
เนี่ย ตัวเนี้ย มาแน่นอนวิ่ง
วิ่ง ครับบนนี่ก็0กับ9นี่มีโอกาสมาแน่นอน
มา
ครับผมแต่ว่าก็
ผมเผลอมันจะมาทั้งเนี่ยมันทั้งล่างทั้งบนอีกก็ไม่รู้
โอ้เผลอๆจะมาทั้งล่างทั้งบน อืมเอา จังไดก็ สิรบกวนหลวงตาซ้ำนี่แล้วสั่นนะครับขอบคุณหลวงตาหลายๆครับขอบคุณหลวงตาหลายๆครับ
พร เอาไป